หลังจากที่มีกระแสดราม่าผ่านโลกโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของวันลอยกระทงและเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเกิดขึ้นด้านหมอดูโหรต่างๆก็มีการออกมาเตือนบางสำนักก็บอกว่าเป็นวันอาถรรพ์วันต้องห้ามแสงจันทร์โดยทางเพจดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาวก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้เช่นกันโดยบอกไว้ว่าพระอาทิตย์เป็นอธิบดีในกลางวันพระจันทร์เป็นอธิบดีในกลางคืนและพระจันทร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองถือว่าเป็นพระจันทร์ที่มีความวิเศษมากแต่เมื่อพระจันทร์มีความวิเศษร่วมธาตุกับคราดร้ายจากความดีความวิเศษนั้นก็กลายเป็นความวิบัติได้ตำราโหรท่านว่าหากต้องคราดร้ายต้องเคราะห์ใหญ่แล้วไซเมื่อชีวิตถึงความวิบัติก็จะถึงความวิบัติโดยฉับพลัน แต่หลังจากวันลอยกระทงไปแล้ววันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียรก็ได้บอกข่าวดีไว้แต่ละดวงชะตาราศีว่าหลังจากนี้ไปแต่ละราศีจะเจออะไรบ้าง หลังจากนี้ราศีเมษ กรกฎ ตุล มังกร ดวงจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างรวดเร็ว จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมากขึ้นชีวิตจะเปลี่ยนแปลงง่าย แต่พอเจอเรื่องร้ายไม่นานก็จะกลายเป็นดี ราศีเมถุน กัน ธนู มีน การเงินจะเริ่มดีขึ้น หลังจากเสียหายมานาน ราศีพฤษภ สิงห์ พิจิก กุม จะมีคนอายุมากกว่ามาช่วยแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดในเร็วๆนี้ชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นเช่นกันครับ และราศีเมษ กรกฎ ตุล มังกร วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ควรออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตก เพราะเนื่องจากดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์กำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หลังจากศุกร์เข้าเสาร์แทรก ราหูแยกดวงท่านมานาน และราหูแผลงฤทธิ์ในวันดังกล่าวที่ราศีตุลอีกรอบกระทบถึงสี่ราศีนี้และราศีอื่นๆในบางส่วนอย่างแน่นอน คนที่จำเป็นต้องทำงานกลางคืนหรือกลับยังไม่ถึงบ้านในวันดังกล่าวก่อนออกจากบ้านก็ให้ท่อง ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวตามนี้ ยัตถะตังมะมะ ตังถะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กุดเสโตมะมะ กุดเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ และนอกจากนี้ทางด้านเพจดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาวของอาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียรก็ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการต้องแสงจันทร์ไว้อย่างนี้ การต้องแสงจันทร์นั้นเป็นเรื่องที่ผมได้ยกขึ้นมาเมื่อสามปีที่แล้วและมีการนำเรื่องนี้ไปเผยแพร่อย่างกว้างขวางบางสื่อบางสำนักก็อ้างถึงเรื่องต่างๆเอามารวมกันบางสำนักก็ใส่สีตีไข่เพิ่มเติมด้วยเรื่องการต้องคราดร้ายหรือเคราะห์ร้ายนั้นโดยมากจะรู้กันจากสำนักของท่านอาจารย์เทพสาริกบุตรปรมาจารย์แห่งนักโหราศาสตร์ระบบนิรยนวิธีซึ่งก็จะถ่ายทอดระหว่างศิษย์ต่อศิษย์สืบกันมาอย่างเช่นผมก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อพระมหาประดิษฐ์ธิระธรรมโมโหรใหญ่แห่งวัดสุทัศน์พระอารามหลวงซึ่งหลวงพ่อพระมหาประดิษฐ์ท่านก็เป็นศิษย์สายตรงทางด้านโหราศาสตร์ของท่านอาจารย์เทพสาริกบุตร วิชาโหราศาสตร์แปลว่าวิชาแห่งศิลปศาสตร์ที่ว่าด้วยดวงดาวแสงพระจันทร์หรือแสงพระอาทิตย์นั่นก็คือแสงของดวงดาวหรือพลังงานของดวงดาวพระอาทิตย์ส่งพลังงานถึงโลกที่เราเราท่านท่านสัมผัสรับรู้ได้คือความร้อนและแสงสว่างพระจันทร์ทำให้น้ำขึ้นน้ำลงและแสงสว่างยามค่ำคืนอิทธิพลจากดวงดาวกับสรรพชีวิตคือน้ำในร่างกายของเรามีส่วนหนึ่งที่อยู่ในการควบคุมของพระจันทร์เมื่อดวงดาวมีส่วนส่งผลผ่านพลังงานถึงโลกและร่างกายของมนุษย์แล้วโหราศาสตร์จะใช้หลักของสถิติมาเป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมเช่นเมื่อเกิดจันทรคราสแล้วในช่วงที่เกิดคนที่อยู่กลางแจ้งมักเจอโชคร้ายมากกว่าคนที่อยู่ที่ร่มหรือที่แสงจันทร์เข้าไม่ถึงเช่นนี้เป็นต้น อย่างที่เคยอธิบายไปว่าโหราศาสตร์ถูกแบ่งออกเป็นสามภาค หนึ่ง ภาคคำนวณคือคำนวณจุดเกิดเหมือนกับเวลาที่เราเกิดแล้วก็ถ่ายรูปท้องฟ้าเอาไว้ตั้งเป็นลัคนาคือเส้นเหนือศีรษะที่เรียกว่าลัคนาเอาไว้แล้วเอาดวงดาวต่างๆมากระทบว่าชีวิตจะดำเนินไปอย่างไรคือภาคพยากรณ์ภาคที่สอง ส่วนภาคที่สามคือภาคพิธีกรรม คือภาคของการแก้ไขดวงชะตา ซึ่งมีการแบ่งภาคพิธีกรรมเป็นสองประเภทคือ พิธีกรรมทางโหราศาสตร์ และพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ นี่แหละครับเมื่อดาวเรียงตัว ซึ่งอยู่ในจุดที่นักโหราศาสตร์ เรียกว่าจุดดับหรือจุดคราด นั่นก็คือจะมีพลังไม่ดีมากระทบกับดวงชะตาของเรา จึงเกิดพิธีกรรมต่างๆ หรือการหลีกเลี่ยง พลังงานไม่ดี ก็คือแสงที่มาจากดาวนั้นๆ ก่อนจะเชื่อจะฟังหรือจะด่าว่าใคร ควรศึกษาให้ดีเสียก่อน บางทีเจอบางเพจพยากรณ์เอาเป็นเอาตาย แต่เมื่อถามถึงหลักวิชาที่ศึกษาแล้ว ไม่ได้ศึกษาทางด้านโหราศาสตร์เลย ขนาดเรียงราศีอย่างผิดผิดถูกถูกก็ให้ระมัดระวังนะครับ ส่วนท่านที่บอกว่าเป็นนักประชาธิปไตย แต่ด่าคนอื่นงมงายโง่งมหลงทาง ก่อนที่จะเป็นนักประชาธิปไตย ท่านควรเคารพในสิทธิเสรีทางด้านความคิด ความเชื่อของคนอื่นก่อนนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด มีสิทธิ์ที่จะเชื่อ ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจโหราศาสตร์ไทย ระบบรังสีดาว โดยอาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียร และก็ต้องบอกว่าสำหรับวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นการขอขมาองค์พระแม่คงคา ซึ่งมีความหมายถึงการเรียกสติของเรา ให้เราดูแลธรรมชาติ ดูแลโลกใบนี้ ดูแลแม่น้ำลำคลอง และใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า หากในตอนเช้าเรามีโอกาสก็ให้ไปไหว้พระ ทำบุญใส่บาตร หรือจะเป็นการสวดมนต์ให้จิตใจเราเป็นบุญเป็นกุศล เพิ่มพลังให้กับตัวเรา และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง และย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ